เอนไซม์คือสารโปรตีนที่มีหน้าที่เร่งปฏิกิริยาชีวเคมีที่เกิดขึ้นในสิ่งมีชีวิต ซึ่งมีความสำคัญต่อร่างกายมาก เมื่ออายุเรามากขึ้น ร่างกายของเราจะผลิตเอนไซม์ได้น้อยลง ทำให้ปฏิกิริยาชีวเคมี หรือการทำงานของอวัยวะในร่างกาย ต่างก็ไม่เป็นปกติ ผลที่ตามมาก็คือ ปัญหาสุขภาพและโรคร้ายต่างๆ เช่น การผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกัน อาการปวดข้อต่างๆ เช่น เกาต์ รูมาตอยด์ ความผิดปกติของหัวใจและหลอดเลือด เบาหวาน ภาวะแก่ก่อนวัย มะเร็งบางชนิด และปัญหาอื่นๆอีกมากมาย จากปัญหาดังกล่าว จึงมีนักวิทยาศาสตร์นำเอนไซม์มาใช้ในการดูแลสุขภาพ เรียกกันว่าเอนไซม์บำบัด มีผลการวิจัยเกี่ยวกับการใช้เอนไซม์บำบัดมากมายที่ยืนยันได้ว่าสามารถช่วยแก้ปัญหาสุขภาพ ร่วมกับการแพทย์ปัจจุบันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลการวิจัยของดรอาร์โนลด์ เรนชอว์ได้ทดลองใช้เอนไซม์กับผู้ป่วยโรคข้ออักเสบชนิดต่างๆ เช่น เกาต์และรูมาตอยด์จำนวน ห้าร้อยห้าสิบหก คน ปรากฏว่ามีอาการดีขึ้นถึง ห้าร้อยสอง คน หรือคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยทั้งหมด ดรแม็กซ์วูฟใช้เอนไซม์กับคนไข้ที่เจ็บป่วยเกี่ยวกับระบบไหลเวียนของโลหิต พบว่าร้อยละ แปดสิบเจ็ด ของผู้ป่วยมีอาการดีขึ้น ดรเอสเดนได้ใช้เอนไซม์รักษาคนไข้ที่มีอาการเลือดจับตัวเป็นก้อน พบว่าร้อยละ เก้าสิบสาม มีอาการดีขึ้น ดรชิโชคพบว่าอาการบาดเจ็บของนักกีฬาอาชีพที่ใช้เอนไซม์ฟื้นตัวได้เร็วกว่าปกติถึงหนึ่งเท่า สำหรับประเทศไทย มีการนำเอาเอนไซม์ที่มีอยู่ในรูปแบบของเครื่องดื่มที่สกัดจากพืชผักและผลไม้มาใช้ในการดูแลสุขภาพแล้วเกือบ ยี่สิบ ปี ปรากฏว่ามีผู้ใช้เอนไซม์แล้วมีสุขภาพดีขึ้นเป็นจำนวนมาก อย่างไรก็ตาม การใช้เอนไซม์ในการดูแลสุขภาพให้ได้ผล จะต้องคำนึงถึง หนึ่ง เป็นเอนไซม์รวมที่มีเอนไซม์หลายชนิด สอง ประสิทธิภาพหรือพลังการทำงานของเอนไซม์ สังเกตง่ายๆคือ เอนไซม์ที่มีพลังการทำงานสูงจะต้องทนความร้อนสูง สาม ความปลอดภัย เอนไซม์ที่ใช้จะต้องปราศจากสารเคมี